ยาถ้ามันสิเข้ามันก็ต้องเข้า
บ่มันเป็นหวยสัญจรมันจับยากเขาเจ้าเว้าเนาะ
งวดนี้เฮาสิออกแปลกๆ
แปดแปด
บ่มันจะออกมาแบบแปลกๆอะนะ เลขออกยากมันสิมาออกแหม คิดว่าบ่ มันสิมาแบบงวดมื้อหั้นแหม
ออกยากบ่ทันได้ออก ออกไปว่าเก้าหกออกแล้ว
เลขเก้าหกก็มีสิทธิ์อยู่นี่เนาะ
อืมทันได้ออก แต่ว่างามอยู่เดะอ้าย
งามอยู่
เก้าหก
เลขเก้าหกก็เลขหยาบเด้แต่ว่าคันได้ออกมาดูเถอะดิล่ะ เก้าหก
เลขเลขสี่กับเลขแปดบ่มานำกันจักเทื่อแปดกับสี่นี่คือมานำกันยาก
อืม บ่มานำกัน
ป๊าด
มันมาก็มาแต่รางวัลอื่นนะซุมรางวัลน้อยๆพุ่น
เนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันสิเป่าเว้ย
อืม
เลขหน้าเนาะห้าเจ็ดเจ็ดเจ้าเห็นบ่ยังมาเป่า
แม่นเลขหน้ามักเป่าเด้
เป่าตลอดเลย
คันคันซื้อเลขกันซื้อลอตเตอรี่มานี่พยายามหาเลขหน้าเป่าไว้โลด
เป่าอะมีแต่เป่าแหม
มันจั่งค่อยสิโชคดี
<laughs>
เพราะว่าเบิ่งแล้วมันมีแต่เป่าตลอดเนาะ
เนาะเป่ามาตลอดมันเขาเจ้าซื้อถูกว่าถูกดู๋ดู๋เขาเจ้ามีแต่เป่าเลขเป่า เป่าแต่ว่าเป่าบ่แม่นเป่าเก้าบ่มีจักเทื่อเดะ
แม่น
เนาะข้อยซอมแล้วข้อยซื้อเก้ายามใดบ่ถูกจักเทื่อเก้าหน้า
ส่วนมากสิเป็นเจ็ด
แม่นเจ็ดกับห้า
มันสิมีเป่าเจ็ด มันสิเป็นทำนองนั้นล่ะ
งวดว่างหั้นเนาะซื้อเลขอั่นสามตัวสี่ห้าหกเนาะออกสองอันออกอันหกห้าสอง โอ้
เลขมันน่ะนะเลขมันดังโพดมันหันเลยบ่มักก็เลยบ่เอา
ก็เข้าอีหลีเดะล่ะ
ดังอะไรก็เลยบ่เอา มันก็ออกอีหลี
เนาะ เข้าอั่น อีอุ๋งอิ๋งนั่นเข้าคัก
ไอ้ อาจารย์หลายอาจารย์ก็ให้อยู่ว่ามันดังว่า เขาเจ้าบ่ให้มันออกดอกมันดังบัดนี้ว่า
ออกอีหลีเนาะ ออกคือเก่า
ก็ยังออกจนได้
ร้อยออกข้างบับแล้วแต่ปานคนยังถือบักหลายหนึ่ง
เราก็ถือหลายตัวเนาะ
อาจารย์จ้าแหมก็ถือเรียน
อืม
ซื้ออั่น
เพิ่นซื้อสองห้าห้าสอง บัดนี้เพิ่นซื้อบ่ได้เพิ่นว่ามันเครื่องเพิ่นก็เลยไปซื้อห้าห้า
ห้า
ก็ห้าสองตัวเพิ่นว่า
โอ้ เลขบนก็หาล่างก็หา
อืม
น่าเชื่อเหลือเชื่อบ่เจ้า เนาะ
ใครตอนบ่ออกห้าห้าสอง
เนาะ
เราไปออกห้าห้าข้างล่าง
เอ้ยผิด
ใครตอนมันหกห้าสองอยู่
อ๋อมันเอาอั่นเลขตัวหน้าอั่นสี่หนึ่งเจ็ดมาไว้ทางหน้าเห็นบ่
อ่า
สี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสองงวดก่อนมันออกสี่หนึ่งเจ็ดแม่นบ่อย่าออกอย่าว่าเด้อออกหก
แม่น
หกห้าสอง ตัวเก่าอยู่ทางหน้า <laughs> เลขหน้าแหมอ้าย
เลขเลขเก้ามาไว้หน้าติ
<laughs> สลับไปมันมันสลับสลับตำแหน่งมันมันออกดู๋ดู๋เดะ ออกตัวเก่าอยู่สองงวดล่ะ
อ่ะ ของเฮามาบัดทีนี้ ของเราได้ตัวไหน
เขียนให้อยู่บ่จ้า รึอ้ายเขียนเอา
เขียนเอาก็ได้ว่าแต่บอก บ่ใช่ปัญหา
<laughs> มักเลขเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
หืม
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
จ้ะ
เอา ฝันบ่ไม่ได้มาอย่างใดยึดมัก
มันมันขึ้นมักอีซื่อนี่แหล้วเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะอัน เก้าศูนย์เจ็ด คือว่าศูนย์สิมาอยู่เด้อ้าย วันพฤหัสมันเคยออกกันเจ็ดสามศูนย์เนาะ
อืมแม่นอยู่
ได้ว่าต้องมามีศูนย์อยู่ดอกงวดนี้
เก้าเจ็ดศูนย์ตินี่ยังก่อน
จ้ะ เก้าศูนย์เจ็ด
เก้า
จ้ะตัดตัดเอาบัดที่นี่
ศูนย์ เจ็ด ให้เท่านี้ให้ตัดเอาเอง
จ้ะ จ้ะบ่บ่ละบ่หลายโตดอก มันนั่น จับคู่เอานะ
อืม
คันสิออกก็บ่ยากบ่หาแต่หลายโต
แม่นอยู่ ซื้อลอตเตอรี่เป็นกำของบ่ถือได้ซื้อใบเดียวก็ซื้อก็มีเนาะ
<laughs> มื้อเช้าพ่อใหญ่อั่นเอามาให้ตรวจให้สิบใบเอาโลด
แม่
บ่ถูกจักใบบ่มีจักใบ ขาดสิถูกบ่ยากจับเอาโลดก็ถูก
อืม
ขึ้นมากตัวนี้ล่ะอ้าย ยัง คิดว่ามันสิมาอยู่เดะ
คือตอนนี้ไก่มันสิมาเยอะปะ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันอยู่เด้เนาะครับภาษาเลขเนาะ เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนี่ล่ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เขาเจ้าสิจับอันผู้เขาเจ้าอันแบบนั้นเขาเจ้าก็เรียนกันได้เนาะ
เลขหางเดียวเด้อครับเด้อ ตัดเอาเองนะครับพี่น้องตัดเอาเองมักตัดเก้าศูนย์หรือศูนย์เจ็ดหรือเก้าเจ็ดก็
บอกคนแน่ถ้ามันมีเก่าเก่าหนึ่งนี่ก็บ่แน่
ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับ อ่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันใช่
เพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งไหมข้อยเบิ่ง
อ๋อเป็นเก้าหนึ่งก็เป็นได้เห็นปะ
ข้อยเบิ่งในอัน นั่นอยู่
อืม
เจ็ดกับอันหนึ่งน่ะนะเป็นเด็ก
เจ็ดกับหนึ่ง
จ้ะ
อาจจะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งบ่
จังว่าบ่แน่ใจดิอ้ายมันก็มีสิทธิ์เข้าได้
เอา
เนาะเฮาก็บ่ฮู้นี่ล่ะอยู่วงจรนี่ล่ะส่ำนี่ล่ะ บ่หลายตัว
เปลี่ยนให้เลยนะครับบัดมานี้หาเทียมันออกเก้าศูนย์หนึ่งสิว่า
จ้ะ
ว่าเห็นเขียนให้สิว่า
ก็สิว่ามาเว้าติ
อืม
บ่บ่
บ่ได้เว้า
<laughs> บ่ได้เว้า
บ่ได้เว้าทีหลังนะ
จ้ะ
เว้าแต่ตอนมันท่านเอาออกนี่นะ
เขาเจ้าสิว่าเว้าทีหลัง
ครับ นะครับ เก้าศูนย์เจ็ด ที่แรกเพิ่นให้แต่เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ เพิ่นเลยว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน เพิ่นก็เลยให้ว่าเก้าศูนย์หนึ่งนำแน่ว่าซั่นนะครับ
สามตัวรถเอา
เข้าสามตัวใครเนาะ
<laughs> เก่าสามตัว
ป้าถือว่าเป็นบุญบ่
งวดก้อนงวดนั่นเด้เขาสามตัวปีเนาะ ยังได้ติดตามมา
อืม มันก็หางสิมีอยู่นั่นละ งวดสามตัว
<laughs> ปัด ปัดไปบอกอะบอกงวดนี้แล้วปัดงวด ห้าเจ็ดเก้างวดนั่นแหม่ มาออกที่หลังอีกโอ้
น้ำก้นเสื้อไอ้เตีย
โอ้ยสั่งคักดิใหญ่
อืม
สั่งคักอีหลี กันออก แต่มาเล่นสอยเฮา
เห็นบ่น้ำก้นของใครแน่เนาะ
เนาะออกมายามเฮาออก
อ๋อน้ำก้นมันคือยอเย้ยตัว
แม่น แล้วเขาเจ้าก็ว่าเอ้ยออกบ่ ไปเบิ่งคลิปอันอันก้อน <laughs> อันว่างหันเด้ออันงวดก้อนดิ
เมื่อกันว่าถือพอดีเห็นป่ะ
จ้ะ
อันที่ผ่านมา
ถือพอดี เอาเจ้ามาแต่ไสนี่
งวดนี้เก้าศูนย์เจ็ดฮะ
เจ้าไปไสมาไปกรุงเทพมาบ่
มาตะหลายมือแล้วผมเตรียม
โอ
ภาษาไปมือเดียวนู้น
้
ไปกลับวันเดียว
ไปเที่ยวซื่อบ่จ้ะ
อ๋อพานนทิยาไปอบรม
โอ้อันเฮ็ดอันนำกันนี่บ่จ้ะ
เนี่ย
โอ้ จบปิดไว้
เอากา นี่นะครับเด้อสรุปกับนายเย้าเพิ่นก็ให้เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ
มีแต่เว้าอันบ่
เก้าหนึ่งศูนย์นะครับโอ้เสียงสร้างเพิ่นเฮ็ดอัน ต่อเติมบ้านให้นายเย้านะครับนายเย้าเราบ่ใครมีเงินแต่ว่าเราเฮ็ดบ้านตลอด อืม
ไม่ใช่
ผู้บ่มีเงินนี่เฮ็ดบ้านตลอดนะครับ
บอก
เอาพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหน ให้ไว้เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อาชีพหลักของเพิ่นก็คือตัดผ้าเย็บผ้านะครับ เย็บผ้าเสื้อเสื้อมะกะแลงเสื้อคอกระเช้านะครับ
เป็นโตแล้ว
ผ้าโล
โซ่อยู่บ่
เออมาซัวก็ได้มาซัวก็ได้ ผู้ใดอยากได้ติดต่อได้ยาวนะครับเด้อเสื้อคอกระเช้านุ่งนอนยามฮ้อน
หน้าร้อนนี่นี่หน้าร้อนแล้ว
หน้าฮ้อนนี่นุ่งนอน เสื้อคอกระเช้า โอ้พรีเซนเตอร์ไว้
เอาไว้ไอ้
เออนั่น
นี่
ผู้จะหนึ่งว่าเสียผู้เฒ่าบ่แม่นเด้อคนหนุ่มกับนุ่งได้
โอ้ยนุ่งได้เบิดแล้ว
มันสบายสบายโอ้ผ้าอ่อนๆเนาะผ้านิ่มๆอ่า
คิดทิ้งดีแท้เด้นี่ ขายทั่วประทั่วโลก
ขายทั่วโลก ส่งขายทั่วโลกอยากได้ก็ติดต่อนะเยามานะครับ
จ้ะ ราคาส่งพร้อม
ราคาส่ง
จ้ะอืมมีหลายทรงเด้
ส่งส่งจากบาท
บ่แม่นมีบ่แม่นมีโซแต่ทรงนี่เด้
โอ้หลายส่งแม่นบ่อ๋อ
จ้ะต้อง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 อันส่งก็ต้องถามอีกเที่ยหนึ่งอะจ้ะ
โอ้ต้องคุยกันอีกเท่านึง
จ้ะ
อ๋อ เอา
มีหลายทรง
มีหลายทรงหลายสี
หลายสีหลากหลาย
นี่คืออาชีพหลักเพิ่นนะครับ บ่แม่นอันบ่แม่นบอกเลขเป็นอาชีพหลักเด้ อันบอกเลขนี่คือความมัก
ความมักความซื้อจักสิ
อืมบางเทื่อเพิ่นก็มีเส้นเกี่ยวกับความฝันนะครับ
เที่ยก็บ่เข้า
อืม บางเทื่อก็เข้าบางเทื่อก็บ่เข้า คันยามบ่เข้าก็บ่อยากคือทอดปานใดดอก คือทอดแต่ยามเลขเข้าดีๆนั่นล่ะ <laughs> อืม
คันเลขเข้าแล้วจะโทรไวปานหยังดอก
โทรเร็วปานหยังเพียงไหนเนาะ <laughs>
<laughs>
เอาพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางโชคลาภของนายเยา เอาโชคๆมันๆเด้อครับเด้อลำๆรวยๆ คือคิว คิวคนไกลแท้เนาะ แม่นบ่
คืออยู่ ขนอันนั้นขนอันขนหนังงัว
อ๋อผู้ใดกี้หนังหัว
เขาเจ้าเผางัว
ผู้ใดกี้หนังหัวแก้ม
<laughs>
อัน น้ำใสเนาะ อ่ะขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมานครับขอบคุณนายเยาหลายๆด้วยครับเด้อ เอาเอาตัวเลขมาให้พี่น้องเพิ่นได้รับชมเอาไปพิจารณา
ขอให้เข้าเด้องวดนี้ถืกสามตัวเด้อ
ครับขอให้เข้าครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ให้ถืกสวัสดีค่ะถืกสามตัวเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs>